สวัสดีวันพฤหัสที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้ อย่าลืมแอดไลน์กันไปด้วยนะครับ แอท เค เอ ดับเบิลยู เอ็น เก้าเก้า แอดไปรับทีเด็ดฟรีกันได้ทุกวันครับ มากันที่ทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่เวลาตีสาม หงแดงลิเวอร์พูลครับ จะเปิดบ้านที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ไปดู Head to Head คู่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันมาฤดูกาลที่แล้ว สอง นัดนะครับ ก็กินกันไม่ลงทั้ง สอง นัดเลยนะ นัดแรกเล่นที่บ้านของนิวคาสเซิลเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนที่จะเล่นที่บ้านของลิเวอร์พูลในนัดที่สองนะครับ เสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูผลงานของหงแดงลิเวอร์พูลครับ ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดมาก ชนะมาติดๆเนี่ยเจ็ดเกมแล้วนะครับนะนัดล่าสุดนี้เอาชนะแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ วันนั้นได้ประตูชัยจากจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ โปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะครับ โอ้โหผลงานย่ำแย่เลยนะ ห้านัดหลังสุดชนะได้เพียงนัดเดียวนะครับ นะเสมอสอง แพ้สอง นัดล่าสุดบุกไปแพ้ เลสเตอร์ซิตี้เละเทะเลยนะครับ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ โปรแกรมนัดต่อไปของนิวคาสเซิลเจองานหนักอีกแล้วนะครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มาดูตารางคะแนนครับ ตอนนี้หงแดงลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สองของตารางนะครับ เป็นรองจ่าฝูง สิบหก นัดมี สามสิบเจ็ด คะแนน ตามหลังจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สี่ คะแนน ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่รองบ๊วยนะครับ สิบหก นัดมี สิบ คะแนน มาดูความพร้อมตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้กันบ้างนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนะครับ วันนี้ตัวเจ็บก็มีพวกแฮร์รี่เอลเลียตเหมือนเดิมนะครับ นะแล้วก็นาธาเนียลฟิลิป แล้วก็ตัวที่เจ็บเพิ่มแล้วก็รอเช็คฟิตนี่คือดิวอล์กโอลิงกี้นะครับ แล้วก็โรเบโตฟิมิโนนะครับ เคอร์ติสโจนก็ยังเจ็บอยู่นะวันนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงก็คาดว่าจะ นำทัพมาโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดิเอโกโจต้านะครับ ทาคุมิมินามิโนะนะ ฟาบินโย เกอิต้า เจมิลเนอร์นะครับ ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะครับ วันนี้กุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับ ก็มีตัวเจ็บสองตัวนะครับ พอลดัมเมดกับเฟเดริโกเฟอร์นันเดสนะครับ วันนี้ก็จะนำทัพมาโดยคอรัมวิลสันนะครับ จอห์นโจเชลวีอเรงซองมักซิแมงนะ โจวิลล็อก โจลินตันนะครับ พรุ่งนี้พร้อมลงสนามนะ วันนี้เรทราคาเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลเป็นต่อถึงสองลูกครึ่งนะ แต่สภาพทีมตอนนี้ นิวคาสเซิลดูไม่ได้นะครับนะเล่นกับใครก็ รอโดนอย่างเดียวนะวันนี้สองลูกครึ่งก็น่าต่อนะ เพราะว่าลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์นี่แข็งแกร่ง แล้วผลงานเจ็ดนัดหลังสุดนี่ชนะมารวดด้วย วันนี้ชนะแน่นอนสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับลุ้นยิงขาดอย่างเดียวครับนะขอครึ่งแรกมาไวๆนะสกอร์มีไหลแน่นอน จัดไปครับวันนี้ตัวเดียวเน้นๆที่หงแดงลิเวอร์พูลจะคว้าสามแต้มได้แน่นอนครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดีเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ